จากเรื่องของกระแสสลับนะครับ เราจะหาค่า root mean square นะครับ ก็คือค่ารากที่ 2 เฉลี่ยนะครับ โดยการ integrate เรามาใช้สมการว่า sin กำลัง2 theta เท่ากับ1ลบ cos 2 theta หารด้วย 2 ตรงนี้นะครับ เรายังไม่ได้พิสูจน์นะครับในเรื่องของกระแสสลับ เราก็เลยเอามาพิสูจน์ในคณิตศาสตร์นะครับ หัวข้อตรีโกณมิตินะครับ ถ้าบอกว่าใครติดตามนะครับ อยากจะรู้ว่าที่มาที่ไปยังไงก็พยายามดูที่รายละเอียดด้านล่างนะครับ จะมีลิงก์เชื่อมโยงกันให้ดูนะครับ คราวนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่า จาก sin กำลัง2 theta นะครับ เท่ากับ1ลบ cos 2 theta หารด้วย2เนี่ย เรามี cos 2 theta เป็น keyword นะครับ ที่เราจะต้องมีความรู้เดิมว่า cos theta นะครับ บวกลบอัลฟาจะเท่ากับ cos theta cos อัลฟาลบบวก sin theta sin อัลฟาแบบนี้นะครับ เราต้องรู้ตั้งแต่ม.ต้นเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยววันหลังค่อยมาพิสูจน์นะครับว่ามันมาได้ยังไงนะครับ คราวนี้มาดูกันต่อนะครับว่าถ้าเราให้นะครับอัลฟานะครับเท่ากับเทตาจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราลบออกไปหมดเลยนะครับ นี่ครับอัลฟาอัลฟาอัลฟาเปลี่ยนใหม่ครับ ให้กลายเป็นเทตานะตามเงื่อนไขที่เราพูดไปเมื่อกี้นะครับ โอเคไหมครับเนี่ยถ้าอัลฟาเท่ากับเทตาก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับ เราจะได้ว่า cos theta บวกเทตาจะเท่ากับ cos theta cos theta นะครับ ลบนะครับ sin theta sin theta นะครับ สังเกตไหมครับว่าถ้าข้างบนเป็นบวกนะครับ ด้านขวานี่ข้างบนเป็นลบใช่ไหมครับ ก็คือจะใช้สมการแบบนี้นะครับ เพราะนั้น ด้านซ้ายเป็น cos theta บวก theta ก็กลายเป็น cos 2 theta ครับ แล้วเท่ากับนะครับ cos theta คูณ cos theta ก็เป็น cos theta กำลังสองครับ ลบด้วย sin theta คูณกับ sin theta ก็เป็นลบ sin กำลังสอง theta อย่างนี้นะครับ ต่อมาครับ เราใช้ความรู้เดิมนะครับ ที่ว่า sin กำลังสอง theta บวก cos กำลังสอง theta จะเท่ากับ 1 ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ใช้ตรีโกณพิสูจน์กันง่ายๆนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ จะมีลิงก์ให้ดูด้านล่างนะครับ เป็นลิงก์ของ playlist เลยครับครูจะคงไม่ลิงก์ไปทีละอันนะครับ เพราะมันเชื่อมโยงหลายอย่างนะครับ ให้ไล่ดูเป็น playlist ไปเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือเป็น sin กำลังสอง theta ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น sin กำลังสอง theta ตรงนี้เอาไว้นะครับ ยังคงไว้ในสมการนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนรูปของ cos กำลังสอง theta ให้กลายเป็นแบบนี้นะครับ cos กำลังสอง theta นะครับ จะเท่ากับ1ลบ ไซน์กำลัง2 theta โอเคไหมครับ นี่นะ cos กำลัง2 theta ตรงนี้ครับจับคู่กันนะครับเราเปลี่ยนหน้าตาใหม่ให้กลายเป็น1ลบไซน์กำลัง2 theta 1ลบ ไซน์กำลัง2 theta ลบด้วย ไซน์กำลัง2 theta ด้านซ้ายเป็น cos 2 theta ครับ จะได้ว่า1นะครับลบ ไซน์กำลัง2 theta ลบด้วยไซน์กำลัง2 theta ก็กลายเป็นลบ2ไซน์กำลัง2 theta นะครับตัวนี้เป็น cos 2 theta นะครับ เอามาทำต่อนะครับ ย้ายข้างสมการเท่านั้นเองครับจากลบครับย้ายมาเป็นบวกด้านซ้ายนะครับ2ไซน์กำลัง2 theta นะครับ เท่ากับ1ครับ cos 2 theta นะครับ ก็เอามาด้านขวาครับก็กลายจากบวกครับย้ายมาเป็นลบ cos 2 theta นะครับ จะเสร็จแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไซน์กำลัง2 theta นะครับจะเท่ากับ1ครับลบ cos 2 theta นะครับ2ครับจากคูณครับย้ายไปหารครับ เสร็จแล้วครับ นะครับ โอเคครับเสร็จแล้วนะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับเราก็จะได้ หน้าตานะครับอย่างที่เราวางไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ